ไปดีกว่าทอดลุยดีกว่ามาเราไปตามล่าผีกันดีกว่า Let's go เดี๋ยวรีแล้วไปเลยพี่ทรัมป์
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พี่ทรัมป์เหี้ยเปลี่ยนชื่อเป็นโดนัลด์โดนัลด์ทรัมป์ตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
<laughs> มาลงสมัครเลือกตั้งในในเกมผี <laughs> ก็คือท่ามกลางของ nowhere เนี่ยเป็นฟาร์มที่ถูกทิ้งมานานแล้วว่ะท็อตไอเนี่ยมันเป็นฟาร์มที่ถูกทิ้ง
จริงเหรอ
มันมัน abandon ก็คือถูกทิ้งนะอุ้ยเฮ้ยแต่มันมันยังสวยอยู่นะ
จริงเหรอ
ใช่ปะไฮเทคขึ้นนั่นน่ะ
ซูมยังได้เลย
ใช่เหรอซูมได้เหรอ
ซูมได้
โอ
ซูมได้
้
เอ็น วี คืออะไรอะปิดไฟ
อ๋อโอเคเป็น Night Vision โอเคโอเค
Night Vision อ๋อ video camera แล้วก็มีมีปุ่มเลือก video camera head camera
อ๋อเรา สามารถเลือกได้ด้วยเอออ่างั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
ซี ซี ที วีก็คือกล้องวงจร
เดี๋ยวกูลอง กูลองเปิดเดี๋ยวกูลองเปิดฮะ
มีแค่อันเดียวนี่หว่า โอเค
อย่าเพิ่งเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยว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 ลองเปิด video camera ให้มาเดี๋ยวกูลองเปิดฮะได้ไหมดูดิดูหน้าจอดิ หน้าจอมาไหม
อ่าอ่าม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 าเจอละเจอละ
นี่
อ่าเข้าบ้านเข้าบ้านมามามา
เออ เฮ้ย
มามาเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูถือให้มึงมึงมาดูมึงมาดู
เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งดิบ <laughs> พี่ทรัมป์พี่ทรัมป์จะเอาของอะไรไปล่ะพี่ทรัมป์เราต้องเอาของไปก่อนไหม
ไหนวิดีโอ มาดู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 มามาดูของกูมามามาดูในกล้องเลย
อ่า มันดูยังไงอ๋อมันดูให้เหรอนี่ อ๋อ
ดูดูเป็นไง
เฮ้ยภาพเอียงภาพเอียง
เอาวันนี้ผมจะมา เข้าบ้านเด็กเอ่อจะอะไรเนี่ยบ้านฟาร์มเฮาส์บ้านถูกถูกทิ้งร้าง
<laughs> ทำยูทูบเบอร์ อ๋อขึ้นรถแล้วมันจะ
หมอปลา
ขึ้นขึ้นรถแล้วมันจะปิดเนี่ยว่ะ
มีเสียงชิงช้าสวรรค์ด้วย
เออไม่ใช่ชิงช้าเนี่ยมันเป็นนี่ไม่ใช่ม้าหมุนไม่ใช่เหรอเอ้ยไม่ใช่ม้าหมุนนี่ มันเป็นเครื่องกังหันลมนี่ว่ะ
อ๋อเสียงไม่ชวนขนหัวลุกว่ะ
เฮ้ยนี่ไฟเราเหรอ อ๋อไม่ใช่
ฮะ
ไฟโอ้โหทำเอฟเฟกต์สวยนะเนี่ย
อ๋อ
อุ้ยหาที่เปิดไฟก่อนไหมไฟอยู่ไหนอะพาหน่อยดิ
งั้นงั้นลองงั้นลองถ่ายเลย
ได้ไหม
อ่าเป็นไงดูสิ
ได้ไหมได้ไหม
ดูดูดูลองดูได้ไหม
ดูดูหน่อยนะมีเดีย ไม่ได้ <laughs> value ศูนย์บาท
มีเดีย ไม่ได้เฮียอะไรเลย ลบลบไป
เอ้ยอย่าทิ้งกูอย่าทิ้งกูไว้ในนี่คนเดียวดิ
อ่า กูเจอละ กูเจอละกูเจอกูเจอละ
โอเค ได้แล้วเว้ย เดี๋ยวเรามาเจอทางหลักก่อนดีกว่ามา แต่เราต้องหาผีใช่ไหม
ใช่ฮะเจอไหม
ไม่เจอเลย ฮัลโหล กีตาร์พังว่ะ เล่นสักพังเลย
เล่นในขนาดนั้น
อันนี้แอบได้ไหมอันนี้แอบได้เฮ้ยกระดูกไม่ใช่ไม่ใช่ราวตากผ้า <laughs> ที่ที่ตาก ไม่ใช่ราวตากผ้าดิไม้แขวน
อืมเปิดงี้แหละ อะไรเนี่ย
เป็นไฟนี่แหละแต่ว่ามันเป็นไฟที่แบบเสียๆถือว่าทำดีนะด่านนี้ทำสวยมากเลย
อืม
น่ากลัวด้วยนะเนี่ย
อืม
Hello Are you here?
อันนี้คืออะไรวะ ไม่ใช่ไม่ใช่
Give us a sign. Give us a sign.
Where are you โอ้อยู่นี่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  อยู่นี่แหละอยู่นี่แหละ
Give us a sign. มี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 
มันคือ
ได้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 
มันคืออะไรอ่ะมันจับอะไรอ่ะ
มัน มันเหมือนอัดเสียงอะ sound recording อะอัดเสียงอัดเสียงผีมั้งสักอย่างหนึ่งอะ
โอเคอยู่นี่รู้ละอยู่นี่อยู่นี่
น่าจะแถวๆนี้แหละเดี๋ยววางวางไหนดีอะนี่หรอ วางนี้ปะ
อืม เอาวางไว้ตรงนี้แหละ แล้วมีกล้องถ่ายรูปมันมีกล้องวิดีโอเลย
งั้นเราไปเอาของก่อนไหมเราไปเอาของก่อนเดี๋ยว
ไฟ ไฟเอาไฟไฟ ยู วี ส่องๆดูสิ
กล่องแล้วเนี่ยไม่มีเลยเลย
<coughs> เอาของเพิ่มอ่ะงั้นทิ้งกล้องไว้นี่นะ
ใช่ใช่เราเอาของเพิ่มดีกว่า เศษกระจกไม่เก็บกันเลยไม่กลัวกันหรือไงวะเนี่ย
กูเริ่มหน้าซีดแล้ว
ทำไมวะ
<laughs> ไม่รู้เลย sanity ลดโคตรโคตรไวเลย
<laughs> กินยาก่อนสักสักสักกระป๋องหนึ่งนั่น กินยาสักกระป๋องหนึ่งแล้วกัน สวัสดีครับวันนี้เราจะมาถ่าย โอ้ my god น่ากลัวเหลือเกิน
อ๋อ ชั้นสามชั้นสามที่ที่เราเจอคือคือชั้นสาม
ใช่ชั้นสาม เราเจอผีมันไม่รู้
อ้าว โดนปิดไฟอีก
มันตัดไฟอีกแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยสบีบีบี
เฮ้ย
เดี๋ยวขออนุญาต อุ้ย
อันนี้คืออะไรล่าเหรอ
ล่าเนี่ย
โอ้ยเหี้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
อุ้ย ติดลบด้วย freezing ด้วย
โอ้ย โอ้ย
อ้า
เออ
ไม
ลาก่อนนะ
่
ลาก่อนนะ
อย่า อย่าทำเข้าเลย
ไอ้ควาย
<laughs> ของหายหมดเลย
ผมตายแล้ว
มี freezing ด้วยมี
ตายแล้ว
freezing ด้วย
ถ่ายรูปให้ด้วย
ไหนกล้องถ่ายรูปเป็นไหนวะ
อะไร ติดลบด้วยเหรอโอ้โห freezing ยูเลโอนี้ กูว่าโอนี้แน่ๆเลย
ทำไมทำไมโอนนี้วะ
คิด เห็นภาพผีชัดขนาดนี้ วิ่ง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 
อุ้ย วิ่งวิ่งเร็ว ว้า
วิ่ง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  ซ่อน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 ยี่ผีเปรตวะเนี่ยไอสัตว์โคตรสูงเลย ลองตายลองตาย
อ้าว
วิ่ง
ทางตัน
ตายไหมเนี่ย <laughs> ตายเหรอ
เอื้อมันปิดตากูเลย
โอนี้โอนี้ว่าโอนี้ตอบตอบโอนี้
เอาอันนี้ก่อนเลย เอื้อผีเปรต
ผีเปรตไอสัตว์ตัวโคตรสูงเลยเสีย แก้ตัวเอาด่านอะไรด่านเดิมหรือด่าน
เอาไงอ่ะจะด่านเดิมไหมล่ะจะจะจะได้เป็นคอนเทนต์ไปหน่อย
ด่านเดิมได้ได้เนอะ
เดี๋ยวขอซื้อ จริงๆด่านมัน feel เหมือนไอ้ฟาร์มเฮาส์นั่นนะที่เคยเล่นอ่ะอีกด่านหนึ่งอ่ะ
เดี๋ยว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 
โอ้ my god ซาร่า
โอ๊ย ใครบีบแต่ ถ่ายรูปเองเลยถ่ายรูป โอ้โหถ่ายรูปไม่เจอผีเลยสัตว์
<laughs> ผีหายตัวได้ผีหายตัว ผีชื่อซาร่า ซาร่า
ซาร่าซาร่าโฮมเมดเหรอ
<laughs> ยาละ ซาร่าพาราเซตามอล
<laughs>
<laughs> แก้ปวดหัวหน่อยไหมฮะ
เฮ้ยนี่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 ตรงตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เจอละ ใช่ป่ะ
อ่าแน่นอนอยู่กับพิธีเลยนะซาร่าเปิดไฟดิ ไฟอยู่ไหนเปิดไฟเปิดไฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่ไงถ่ายรูปเลย
อะไร
แชะเลย
อ่า มีไฟเปิดไหม
ซาร่าแม่งไม่นี่นะซาร่าโอ้โหดูเขาเลือกห้องดูมันเลือกห้องเลยท็อต ตุ๊กตาผี ดูมันเลือกห้อง
โอ้ย ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปเลย วางนี่ก่อนเอาของมาก่อน ไปไปเราไปเอาของจากห้องอื่นมาดีกว่าท็อตไปเราไปเอาของมาก่อน
เดี๋ยวเอา
ไปเอากล้องไปเอาอะไรมาดีกว่า set up หน่อย มึงเจอแน่ซาร่ามึงเจอกูแน่
โอเคโอเค ซาร่า ไป
set up ของก่อน ซาร่า
ดัก กับโกดออ
กูมาแล้วซาร่า ซาร่าพาราเซตามอล
อ่ะวางนี่นะไอ้หนูไอ้ผี ฮัลโหล where are you are you here
ขอปิดไฟหน่อยนะ ปิดไฟแป๊บหนึ่ง
Are you here? Where are you? Where are you? Are you here? Hello where are you? Are you here? Are you here?
แต่ sanity เราไม่ค่อยเสียอะไรเลยนะพูดถึงเรา
Hey
เสีย
Are you here? Are you here?
motion ติดไหนดีอะ
Where are you? Where are you? Where are you? ติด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 ด้านเขาได้มา
โอ้ย
เราผ่านเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
เฮ้ยห้าดาวอ่ะ
ห้า อี เอ็ม เอฟ ว่าถ่ายรูปดิ ไม่ต้องถ่ายรูปก็ได้
ถ่ายไปแล้วถ่ายไปแล้ว
เจนกอโยไมลิงโอบาเกะ ตัวปัญหาอีกแล้วโอบาเกะนะ
โอปาเกะไม่เท่าไหร่หรอกแต่แต่ว่าจินนี่แหละ
ทำไมจินมันเร็วเหรอ
อืมถ้า เฮ้ยเขียน เขียนอะไรอะ hurt เจ็บปวด
เจ็บปวดของความเลวร้าย
ไม ไมลิงไมลิง
ไมลิงว่ะ ไมลิงทำอะไรได้นะลืมไปหมดแล้ว ไมลิงตัวตัวอันตรายไหมหรือไม่ค่อย
เดี๋ยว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  ถอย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 
เงียบๆเลยเงียบๆเลย ได้ละได้ละหายแล้ว
โอ้ย fuck you ผี
หายแล้ว ซาร่ามึงปิดไฟอีกแล้วโอ้ยกูมองแล้วไม่เห็นเลยเปิดไฟให้หน่อย ห้องเปิดไฟอยู่ไหนวะ โอ้ยซาร่า ที่เปิดไฟอยู่ไหนวะ
คือ
นี่นะ
มันเปิดได้อยู่ สวัสดีครับอยู่นี้ผมอยู่กับโดนัลด์ทรัมป์นะครับ
เฮ้ยมันโยนของว่ะ เราอัดเสียงก่อน ฮัลโหล ซาร่าโฮเมส where are you กูเรียกชื่อแม่งนั่นเลยเออพากูเข้าหน่อยพากูเข้าหน่อย
ผักก้อนผักก้อน หมอปลาหมอปลา
ไปยัง
หืม
อ้า
เอ้า
มึงไม่ได้ปิดไฟใช่ไหม
กูปิดแล้ว
เอ้ยไอ้เหี้ย พี่บอย
<laughs> ลาก่อนแล้วหมอปลากูไปแล้วพอแล้ว <laughs> กูไปแล้ว
พี่บอย
อ่ะก่อนครับกูไปแล้วครับผมตอนตอนตอนนี้ ได้หลักฐานอะไรแล้วยกเว้นไอ้วิ
ได้ครบแล้วช่างมันแล้ว
ไอ้วิดีโอคาเมรากูไม่รู้ทำยังไง
พี่บอยออกรถเร็วพี่บอยออกรถเร็ว
ไปละบอยกูได้หลักฐานไมลิงเรียบร้อย มันทำไมมันดุจังวะโอ้โหเข้าเข้ามาได้ไงวะเนี่ย